ขาสวยก้นยกสะโพกกระชับ วันนี้ผมจะมาแนะนำท่าออกกำลังกาย ทั้งเล่นได้ทั้งที่ยิมและที่บ้านครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สำหรับท่า leg press นะครับ เราก็สามารถเล่นได้ทุกส่วนเลยนะครับ ทั้งขาก้นและก็สะโพกนะครับ ขึ้นอยู่กับการวางขาของเราครับ โดยที่ถ้าเราวางขานะครับ ไว้ตรงกลาง และเวลาเราเล่นนะครับ เราจะได้ส่วนของหน้าขานะครับผม นี่ตรงนี้เลยอ่าเวลาลงหายใจเข้า เวลาดันขึ้นหายใจออกนะครับ และถ้าใครอยากได้ก้นนะครับ เราก็เลื่อนขาขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยแบบนี้ แล้วเราก็เล่น อึ๊บ อ่ะ การวางขาแบบนี้เราจะได้ส่วนของก้นมากขึ้นกว่าหน้าขานั่นเองครับ สำหรับใครที่อยากได้สะโพกหรือขาด้านนอกนะครับ เราก็แค่วางขาชิดเข้ามานิดหนึ่งแบบนี้ แล้วดัน เท่านี้เราก็จะได้สะโพกที่ผายแล้วก็กระชับครับ ส่วนใครที่อยากได้ต้นขาด้านในหรือด้านขาหนีบ เราก็แค่กางขาออกกว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เล่นอึ๊บ อึ๊บ เท่านี้นะครับ เราก็จะมีเรียวขาที่สวย ก้นที่ยกและสะโพกที่กระชับแล้วครับ แต่ข้อสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อควรระวังสำหรับท่านี้ เวลาเล่นหลังเราต้องแฟลตหรือว่าตรงติดเบาะตลอด หลังล่างไม่ยกหรือโค้งโก่งงอขึ้นนะครับ และสำหรับคนไหนนะครับที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ที่ไม่มีเวลาเข้ายิมนะครับ วันนี้ผมก็มีท่า body weight นะครับ เป็นท่าง่ายๆที่สามารถปั้นขาก้นแล้วก็สะโพกได้เองที่บ้านนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
Scrimmage. Rappers wanna know this beef and burning the bridges. Deep down they dealing with pain, they just wanna admit it. Won't stop till I get it. Speed it up when I'm winning. It's silver and undefined, um, period, no sentence. They tryna give me the feeling. I'ma say Jesus and risk it. Treasure in heaven, generation with I'ma pass the baton on my jits. Uh, had to make sacrifices for this. I can fake, had to cut off some friends. Vision late ever since the beginning. Go get the bag, then bring it in. Every L was a lesson you did. Had a nest, had to handle the biz. I bought a whatchamacallit, and it's chilling right over the fridge.
They tryna end me, I'm running the race. I gotta pick up the pace. They throwing shade, but I'm gone. You gotta keep it a buck to my face.
สำหรับวันนี้นะครับเบสก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์หรือกดติดตามนะครับ ทั้ง ไอ จี และ Facebook ของ Wellfit Bangkok ของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Got me stoned, man. Feels like I'm stuck in the maze. Shoot at the up close the case.